หลังจากที่เราได้ลองทดสอบในการทำตัว Visual Script นะครับ มันมีวิธีการหนึ่งที่เราจัดระเบียบรู้สึกว่าไอ้เจ้า node ที่เราโยงแบบกันวุ่นวายเนี่ยโอ้โหมันดูแล้วแบบมันช่างวุ่นวายเหลือเกิน กลัวไล่ไม่ถูกนะฮะ มันมีวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถทำให้ทุกอย่างเรียบง่ายได้ คือแยกมันออกจากกันหรือ separate มันนะครับผมวิธีการคือไปที่ฟังก์ชันครับตรงนี้นะฮะใน Visual Script เนาะไปที่ฟังก์ชันทำการกดบวกตรงนี้นะครับ เพิ่ม create function ขึ้นมานะครับ มันจะเพิ่มเป็นหมวดหมู่ฟังก์ชันใหม่ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมา เราสามารถคลิกขวา edit นะครับ ชื่อฟังก์ชันอาจจะใช้ชื่อว่า right move นะครับ ก็คือ right move หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรดี character อ่ะ right movement ยาวหน่อย ผมชอบชื่อฟังก์ชันยาวๆนะครับ character right movement นะครับ ตรงนี้ฟังก์ชัน character right movement มีหน้าที่ทำอะไรครับ เราไปดูตรงนี้ฮะ action right นะครับ เราถอด node ตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ถอด node ตัวนี้ process ปุ๊บนะเราก็ดู node ของตัวนี้ไปถึงไหนนะครับ ทิ้ง ถอด node นี้ออกเรียบร้อย นี่คือก้อนที่เป็น right move นะครับเนี่ย กด Ctrl เลือก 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 แล้วก็เลือกนะครับ ย้ายมาอยู่ข้างล่างครับผมอุ๊โทษที ไม่ย้าย Control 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 ย้ายทั้งก้อนเนี่ยมาอยู่ข้างล่างนะครับ มาอยู่ไกลๆกันเลยนะครับ ไกลๆกันเลยนะครับ Character right movement จะทำก็ต่อเมื่อมันเป็นจริง เป็นจริงปุ๊บ กดขวานะครับ กดขวาก็จะ สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้ครับ ผมจัดระเบียบมันใหม่นิดนึงนะฮะ ผมชอบ node ที่เป็นระเบียบ Character right movement เมื่อมันเป็นจริง เข้าเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขตัวข้างบนหมดเลยนะครับ ดังนั้น Physics Process เราก็เอ๊ะมันก็จะเกิด right ยังไงดีPhysics Process ลากขึ้นมาตรงนี้ครับ call function นะฮะเอาถ้ามันไม่มีให้คลิกขวานะครับ call function นะครับคลิกขวา ฟังก์ชันอะไรกดตรงนี้ self นะครับ มันจะมีคำว่า call คลิกหนึ่งทีครับปึ๊บ right movement นี่ไงเจอละ character right movement เมื่อกดขวา right movement ครับกด play ดูซิ ผมกดขวาได้อย่างเดียวนะครับซ้ายไม่ได้กลับไปสู่บทเรียนแรกที่บอกว่า เอ๊ะทำไมผมกด ดังนั้นมันก็มีวิธีการทำง่ายๆครับผม เราก็ต้องเพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้าไปครับผม edit นะครับผม character left movement นี่ left movement อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ left อยู่ตรงไหนดี ผมก็จะย้ายไปไกลๆนะครับ ผมก็จะอยู่ในกลุ่มที่อยู่ไกลมากนะครับ กลุ่มที่อยู่ไกลมาก left movement จะเกิดจากนี่กดที่นี่ control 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 เอาดันออกก่อนโทษทีครับ เอาดันออกก่อน มันอยู่แค่ตรงนี้ แยกกลุ่มนะครับ แยกกลุ่มให้เหลือแค่นี้พอนะครับ Control เลือกนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ left movement อยู่นี่นะครับ เอาละมันเป็นจริงก็ลากไปนะครับ แล้วเราก็จัดระเบียบมันเหมือนเดิมครับผม ตัว left ก็คือ ก็ นี่คือ left movement นี่คือ right movement นะครับกรุ๊ปทั้งหมดเนี่ยกรุ๊ปได้นะครับ ตัวนี้ นะฮะก็เลือกลากทั้งหมดนี้ได้นะครับ ดังนั้นเราจะกลับไปที่ข้างบนนะครับ ต่อเลย โอ้ไม่สิ call คลิกขวาเลือก call นะครับ เลือก left movement นะครับลากต่อเนื่องนี่นะครับ ดังนั้น gravity เหลือแค่นี้แหละ gravity นะครับ gravity จะเหลือแค่นี้ จริงๆเราลากอย่างนี้ไปก็ได้นะ ก็จะจบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้โหนดมันเป็นระเบียบนะครับ ผมก็ต้องสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา get gravity ฟังก์ชันชื่อ get gravity ครับ ตัวนี้ผมไว้นี่แล้วกัน ฟังก์ชัน get gravity นะครับ ผมก็อาจจะเอา 3 ก้อนนี้นะครับ ลากมาปล่อย ผมมันต้องจัดยังไงอ๋อมันต้องจัดอย่างนี้โอเค จัดประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ลากอุทน นะครับ ลากมาปล่อยอย่างนี้นะครับ โอเค จัดให้มันสวยหน่อยนะครับ get gravity อยู่นี่ครับผม ดังนั้นคลิกขวา call function เลือก get gravity ลากปึ๊บปล่อยนะครับ เริ่มเกมมารับขวารับซ้าย get gravity กด play ดูดิเหมือนเดิมไหม เดิมแหละเนี่ยใช้ได้แหละนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นไหมฮะนี่คือรูปแบบในการทำจัดระเบียบตัว node นะครับ node หรือตัวฟังก์ชันของเราทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ เวลาแบบเราดูก็ดูนี่คือฟังก์ชันที่เราจัดการนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่นะครับส่วนนี้นะฮะ ตอนนี้นะครับ เราสามารถปรับเป็นแบบนี้ได้นะครับผมกด save หน่อยนิดนึงครับผม เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ left ก่อนซ้ายนะครับ ซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ พอมันเคลื่อนที่แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมาปรับรูปแบบอะไรบางอย่าง เราจะลากไปครับผมพิมพ์ว่า type cast นะครับ เราจะใช้ตัว kinematic จริงไหมอาจจะไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เอา object นี้ออกนะครับ object นี้ออก คลิกขวา get node get node ปึ๊บ กดที่ปุ่มตรงนี้ครับ คลิกขวา get node เราจะ assign ครับผม เอาอะไรมาดี เอา animate sprite ครับ ลากปึ๊บ animate sprite ดังนั้นเจ้านี่ต้องเปลี่ยนละ base type เราเลือกเป็น animate sprite ครับ เพื่อทำงาน animate sprite ของมันนะครับ วิ่งทางซ้ายเนาะวิ่งซ้ายตัวละครต้องถูก flip เพราะว่าพื้นฐานตัวละครหันไปทางขวาตลอด ดังนั้นถ้ามันกดซ้ายมันต้อง flip แน่นอนฮะ yes ปึ๊บถ้ามันเป็น yes set flip h anim horizontal ครับผม flip horizontal เป็นจริงนะครับ เป็นจริง มันจะถูกหันข้างอ่ะดูที่หันข้างจริงหรือเปล่า กดซ้ายหันข้างจริง หันข้างจริง ขวายังไม่เขียนนะครับ โอเค ถ้าซ้ายหันข้างจริงเราต้องเพิ่ม animation ต่อครับ play เมื่อกี้เรามีท่า animate ของเราชื่อ walk idle โอเค กลับมาที่ animation play play เปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ เป็น walk นะครับ animation play เป็น walk ก็เพิ่มเข้ามาคือ type cast เป็น animate sprite โดยเอา get node animate sprite นะครับ ต้อง get node นะครับ ต้อง assign และ get node จากใน hierarchy ของเรา แล้วก็ set flip head ให้เป็นจริงนะครับ horizontal ให้เป็นจริง แล้วก็แสดงท่าทาง walk animation ดังนั้นขวาก็ต้องเหมือนกันต่างกันนิดนึงคือตอน flip เราไม่ต้อง flip นะครับ ดังนั้นขวาก็ผมก็อาจจะ copy 1 2 3 4 Ctrl D ลากไปข้างบนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น false นะครับ ไม่ต้องแล้วก็ได้เลยนะครับ วิ่งจะวิ่งไม่หยุดนะฮะอ่ะลองซ้ายหรือขวาดูจะวิ่งไม่หยุดเลย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ถ้าให้มันหยุดก็ต่อเมื่อ มันต้องหยุดวิ่งใช่ไหมครับ หยุดวิ่ง การที่จะให้หยุดคือต้องหยุดวิ่ง หยุดวิ่งจะเกิดจากอะไร เกิดจากตอนนี้ครับดันตรงนี้ ดัน หรือขณะที่ไม่เกิดเนี่ยตรงนี้ get gravity เนี่ย เราก็อาจจะใช้วิธีนี้ครับ 1 2 3 4 Ctrl D ลากขึ้นไปปล่อย type cast เช่นเดิมนะครับ gravity จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น idle คือเมื่อไหร่ที่หยุดเป็น idle ดูที่จริงหรือเปล่าอ้าวผิดนะครับ A แปลกนะครับ เอาใหม่นะ move and collide type cast น่าจะเป็น false มั้งตรงนี้ false ผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะ false อ่ะลองวางใหม่รอบหนึ่งนะครับ 1 2 3 4อ๋อ รู้ละโทษที ผมเข้าใจละ ขอลองอะไรนิดหนึ่งนะครับ type cast นะครับ เอา instance ออกนะครับ get node assign animate Play เลย เราไม่ต้องไป flip อะไรทั้งสิ้นเนี่ยโอ้โทษทีต้องเปลี่ยน Kinematic เป็น Animate ถ้าไม่ได้เดี๋ยวต้องย้ายไปที่ else ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่ได้ย้ายไป else เลย ผมพอเข้าใจละ idle นะครับ กด play นะครับโอเคเข้าใจละ ตอนนี้เราจะเลื่อนตรงนี้ครับ ปกติมันตอนที่มันเป็น gravity เนาะ มันก็จะไม่ทำอะไรเนาะ เราก็จะเลื่อนถอน node ตรงนี้ออก 2 3 ผมจะย้ายมาข้างล่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเท็จถ้าไม่นะครับถ้าไม่ก็คือหยุดวิ่งอะไรไม่รับค่า เฉพาะวิ่งขวานะ นี่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้น ซ้ายก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ 1 2 3 Ctrl D วางตรงนี้นะครับ false ฉะนั้นวิ่งซ้ายวิ่งขวาก็จะนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังคิดอยู่ถ้ามันเป็น done ได้ไหม done เปลี่ยนจาก false เป็น done เปลี่ยนจาก false เป็น done นะครับ ไม่ได้ ต้องใช้ if else หลักๆเลยนะครับ if else หลักๆเลย animate sprite ก็จะถูกวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่อยากใช้ node มากขนาดนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ร่วมกันได้ไหมร่วมกันได้ไม่ได้ ไม่ได้ ตอนแรกเหมือนจะได้ จริงๆก็ไม่ได้นะครับ False เมื่อไม่มีการกด animate ต้องเป็น false false state ดูนะที่เมื่อกี้นี้มันไม่เป็น false นะครับอาจจะต้องแก้ไข node หลักๆของเจ้า movement เลยแหละ ผมว่าอาจจะต้องแก้ไข node หลักๆของ movement เลย เพื่อให้ animate มันกลับไปทำงาน state เดิมนะครับผมตรงนี้ ดังนั้นผมพอจะนึก concept ออกแล้วครับ มันมีวิธีหนึ่งคือการลดรูปฟังก์ชันนะครับ ขออนุญาตเคลียร์ node ตัวนี้เก็บไว้นะฮะ node play idle นี่เก็บไว้นะครับ idle play เก็บไว้ก่อน ดังนั้นผมจะไปเคลียร์ตัวนี้ก่อน ลดรูปฟังก์ชัน ลดยังไงดูนะฮะ ผมว่า character move left ไม่ต้องใช้ละเคลียร์ทิ้งทึบลบทิ้งไปเลย move left เราไม่ต้องนะครับ เนี่ย node ก็จะหายไปเอาหายไปเลย ตายละเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน move left เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ move right นะครับ move right นะครับ ถ้ามันเป็นเท็จให้มา get move left แทนนะครับเนี่ยเท็จให้มา get move left แทนนะครับ เดี๋ยวดูดิ ลบได้ไหมลบได้นะครับ โอเค ก่อนที่จะลบนะฮะ มันจะมี node ตรงนี้อยู่ ตอนนี้มันเป็น false อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันมา cast ท่าทางตอน idle นะครับ cast ท่าทางตอน idle แทนนะครับเนี่ย แล้วก็ลบ ลบได้ละ ตอนนี้ผมว่าผมลบได้ละ เอาละเนี่ยวิธีการคือคลิกขวาอย่างเดียว ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อ อาจจะทำให้สับสนนิดนึงเป็นคำว่า movement อย่างเดียวเลย ฟังก์ชัน movement เมื่อคลิกขวานะครับ ขวาเป็นจริง วิ่งไปข้างหน้าตามทิศทางที่เรากำหนดไว้ไปทางขวาแหละนะครับทำท่า animate ทุกอย่าง flip เสร็จ play ท่า walk นะครับ ถ้าไม่เป็น false มาคลิกซ้ายครับ มารับค่าคลิกซ้ายแทนเนี่ยถ้าไม่มารับค่าคลิกซ้ายแทนนะครับ ก็ดำเนินตัวปกติแล้วครับใส่ negate ใส่อะไรครบหมดเลยเนี่ย negate อะไรครบหมดนะครับ แต่เพียงแค่ว่าถ้าไม่ทั้งคลิกขวาไม่ทั้งคลิกซ้ายก็คือไม่ได้มีการกดซ้ายขวาเลย false มาตรงนี้ครับ animate sprite เล่นท่า idle นะครับ แล้วก็ลบฟังก์ชัน movement ซ้ายออกไปซะ เลื่อนไปข้างบนครับ เราจะไม่มี left movement เนาะทิ้งครับ เหลือแค่ 3 ฟังก์ชันแค่นั้น นี่ กด play สิ ทดสอบ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ รูปแบบของ node คือมี physics process วิ่งไปที่ฟังก์ชันชื่อ movement นะครับ movement แล้วก็ get gravity นะครับ gravity ก็เป็นการ get ปกติครับ gravity มีแค่นี้ get gravity move and collide ตามทิศทางแกน y ให้มันร่วงลงมา โดยค่า gravity คือ 5 นะครับ แต่ฟังก์ชันที่เคยเป็น right movement และ left movement นะครับ ผมยุบรวมเหลือแค่ฟังก์ชัน movement ตัวเดียวเนี่ย movement เช็คครั้งแรกนะครับ ถ้ากดขวาเป็นจริง กดปุ่มขวาเป็นจริง ให้มันเคลื่อนที่ไปตามทิศทาง speed นะครับ แกน x speed แกน x นะครับ ถ้าเป็นบวกก็ไปทางขวานะครับ speed เสร็จ type cast animate sprite เอา animate sprite ก็คือไป get node เนี่ย assign และ get node animate sprite อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น animate sprite เนี่ย ครั้งแรกมันจะเป็น kinematic ดูดีๆนะฮะ มันต้องกดเปลี่ยนตรงนี้ด้วย ให้มัน flip ครับ ถ้าไปทางขวาเป็น false คือไม่ต้อง flip นะครับ หลังจากนั้นให้แสดงท่าทางเป็นท่าวิ่งนะครับ ถ้าไม่ก็คือถ้าไม่ได้กดขวา boolean กดขวา ถ้าไม่ย้ายมา condition check เลยครับ กดซ้าย ถ้ากดซ้ายเป็นจริงก็เคลื่อนที่ครับ แต่ประเด็นคือเคลื่อนที่ด้วย negate ครับ เอา 5 มาติดลบ มา negation ติดลบนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแทน ทำเหมือนกันเลย cat นะครับ cat type อย่าลืม double click ตรงนี้แล้วเปลี่ยนเป็น animate sprite แล้วก็ animate sprite get จาก node มา set flip เป็นจริง เนื่องจากมันต้องหันไปทางซ้าย แสดงท่าทางท่าวิ่งนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นเท็จนะ ไม่ทั้งกดขวาและไม่ทั้งกดซ้ายนะครับ ก็จะวิ่งมาที่ type cast get animate sprite นะครับ sprite sprite ทุกอย่าง แล้วเล่น animation คือ idle คือไม่เกิดการกดอะไรทั้งสิ้นให้เล่นท่า idle เวลา play ก็นี่ฮะ ไม่ทั้งกดซ้ายหรือกดขวา ก็จะเป็นท่า idle นั่นเองครับผมเรียบร้อยครับผมนี่คือตัวอย่างในการทำลดรูปฟังก์ชันนะครับ แล้วเราก็เขียนเงื่อนไขปรับ condition แล้วก็ทำแบบศึกษาดูไปว่าไอ้เจ้า node แต่ละตัวเนี่ยเราสามารถลดรูปยังไงครับผม ผมว่าจริงๆ Visual Script อาจจะง่ายสำหรับคนที่เป็น non code และเริ่มต้นนะ แต่สำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนอย่างผมเนี่ย พอมาทำ Visual Script ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ ผมต้องมานั่งลำดับกันนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างเก่งกับคนที่ต้องดีไซน์ flowchart มาก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ลองเอาไปศึกษากันดูครับผม